दुर्गा लक्ष्मी सरस्वती ऐश्वर्यम् அருளும் ஈஸ்வரி.
วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมงานนวราตรี 2023 กันครับ เทศกาลนวราตรีเป็นงานแห่ประเพณีเนื่องในวันวิชัยทัสมิ ซึ่งปีนี้นะครับตรงกับวันอังคารที่ 24 ตุลาคม 2566 ครับ แต่จริงๆแล้วคำว่านวราตรีมาจากคำว่า นวะ แปลว่า 9 ราตรีแปลว่ากลางคืน ซึ่งหมายถึงการบูชาพระแม่ทุรคา หรือพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี 9 คืนนั่นเองครับ แต่ในความเป็นจริงจะจัดขึ้นทั้งหมด 10 คืนด้วยกัน โดยเชื่อกันว่าคืนที่ 10 นะครับ จะเป็นวันที่สำคัญที่สุดของเทศกาลนี้ เนื่องจากเป็นวันเฉลิมฉลองจัดงานแห่ประเพณีที่พระแม่ทุรคาได้ปราบมหิงสาสูรสำเร็จ หลังจากที่ต่อสู้กับอสูรอย่างยาวนานเป็นเวลา 9 วัน 9 คืนครับ
திருவருள் பொழியும் தேவகி ஓம் ஸ்ரீஹரி மார்புரையும்
งานนวราตรีถือเป็นงานเทศกาลที่สำคัญอีกงานหนึ่งในศาสนาฮินดูเลยก็ว่าได้นะครับ มีจุดประสงค์เพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะของพระแม่ทุรคาที่ปราบมหิงสาสูรสำเร็จ มีการเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ในอินเดียและประเทศอื่นๆ ที่มีชาวฮินดูอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากครับ ในประเทศไทยเองนะครับก็มีการจัดงานเทศกาลนวราตรีขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยวัดพระศรีมหาอุมาเทวีหรือวัดแขกสีลมเป็นหนึ่งในสถานที่ที่จัดงานได้รับความนิยมมากที่สุดและก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ประวัติความเป็นมาของงานนวราตรีนั้นก็มีหลายตำนานด้วยกันนะครับที่เล่าขานกันมา แต่ตำนานที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดคือตำนานการปราบอสูรที่มีเชื้อสายควายเผือก นามว่ามหิงสาสูร อสูรตนนี้นะครับมีความแข็งแกร่งและโหดเหี้ยม สร้างความเดือดร้อนแก่โลกเป็นอย่างมาก เทพเจ้าทั้งหลายไม่สามารถปราบได้ จึงต้องขอความช่วยเหลือจากพระแม่ทุรคา พระแม่ทุรคาจึงอวตารร่างขึ้นมานะครับเพื่อปราบมหิงสาสูร พระแม่ทุรคาทรงรวบรวมพลังอำนาจทั้งหมดนะครับและทรงปราบมหิงสาสูรได้สำเร็จชัยชนะของพระแม่ทุรคาจึงเป็นสัญลักษณ์ของความดีชนะความชั่วร้ายและความถูกต้องชนะความอยุติธรรมครับนอกจากตำนานการปราบมหิงสาสูรแล้วนะครับก็ยังมีตำนานอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวกับพระแม่ทุรคาครับเช่นตำนานการปราบอสูรกาลียักษ์ตำนานการปราบอสูรสุรนาสูรเป็นต้นนะครับดังนั้นชาวฮินดูจึงมีความเชื่อว่าพระแม่ทุรคาเป็นเทวีแห่งการปกป้องรักษาพลังอำนาจความเป็นมารดาการทำลายร้างและการสงครามเทศกาลนวราตรีจึงเป็นจุดประสงค์เพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะของพระแม่ทุรคาเหนืออสูรทั้งปวงเพื่อผดุงซึ่งธรรมะและความสงบสุขให้แก่โลกใบนี้ครับ งานนวราตรีในปีนี้นะครับของวัดแขกสีลมที่เรารู้จักวันแรกนะครับจะเป็นการบูชาองค์พระพิฆเนศวรบรมครูนั่นเองนะครับพิธีบูชาเทพประจำแผ่นดินเทพดาวนพเคราะห์ทั้ง9พิธีบูชาขออนุญาตต่อองค์มหาเทวีและมหาเทพทั้งหลายที่ประดิษฐานภายในวัดเพื่อเริ่มงานนวราตรีประจำปี 2566 ครับจัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 14 ตุลาคม 2566 และวันอาทิตย์ที่ 15 ตุลาคม 2566 จะเป็นการเริ่มพิธีนวราตรีอย่างเป็นทางการครับในแต่ละวันก็จะเป็นการบูชาพระแม่ปางต่างๆนะครับแต่ถ้าเป็นของวัดแขกสีลมก็จะมีการบูชาที่ต่างจากที่อื่นเล็กน้อยครับบางวัดจะเป็นการบูชาพระแม่ทุรคาทั้ง9ปางในแต่ละวันซึ่งแต่ละสถานที่ก็จะจัดงานที่แตกต่างกันออกไปครับผมจะพาทุกคนนะครับมาชมบรรยากาศการจัดซุ้มต่างๆผมจะบอกว่าปีนี้แต่ละซุ้มนะครับผู้ที่ศรัทธาพระแม่ได้จัดสมพระเกียรติพระองค์อย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับทั้งสวยงามทั้งวิจิตรทั้งปราณีตเพื่อให้ผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านได้มาชื่นชมถ่ายรูปขอพรตามซุ้มต่างๆครับเชื่อไหมครับว่าการที่จะจัดงานซุ้มได้สวยงามขนาดนี้ต้องร่วมแรงร่วมใจและที่สำคัญต้องมีปัจจัยมากพอที่จะจัดงานออกมาได้อย่างสง่างามวิจิตรปราณีตสวยงามเพื่อเป็นการบูชาพระแม่ทุรคาอย่างสมพระเกียรติครับ เรามารู้จักพิธีในวันนี้ให้มากขึ้นกันนะครับพิธีในวันนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด 8 ขบวนแห่ครับเริ่มด้วยขบวนคนทรงองค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีตามมาด้วยขบวนคนทรงองค์พระขันธกุมารและขบวนคนทรงองค์พระแม่กาลีครับหลังจากขบวนคนทรงผ่านพ้นไปแล้วนะครับก็จะเป็นขบวนราชรถซึ่งมีทั้งหมด 5 ขบวนด้วยกันครับ 1. ขบวนราชรถองค์พระพิฆเนศ 2. ขบวนราชรถองค์พระขันธกุมาร 3. ขบวนราชรถองค์พระกฤษณะ 4. ขบวนราชรถองค์พระกัตตวรายัน 5. ขบวนราชรถคันใหญ่องค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีพระแม่ลักษมีและพระแม่สุรัสวตีครับ ผมขอบอกก่อนนะครับว่างานนี้เป็นงานสายมู งานเฉพาะกลุ่มผู้ที่ศรัทธา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และเคารพสิทธิของผู้ที่ศรัทธาด้วยนะครับ
จะได้มีไว้
อ่ะมอสลุก ไม่ต้องอ้อมไปนี่ไปไหนล่ะ อันนี้ของไม้ กับพี่แตน
จะได้มีไว้
อ่ะมอสลุก ไม่ต้องอ้อมไปนี่ไปไหนล่ะ อันนี้ของไม้ กับพี่แตน ตลอดงงมาก
ไม่ต้องรุนแรงไม่ต้องใช้อารมณ์ปาอาวุธนะจ๊ะอย่าปาเอาอารมณ์ ที่ผมเจ็บทุกปีเข้าโรงพยาบาลทุกปีปีที่แล้วก็นิ้วแตกนิ้วหัก อันนี้จ่ารอเลยนะจ๊ะ
ทีละคนเอาคนแรกทุ่มเสร็จเดี๋ยววนหลังนี้นะ
ไม่ได้ทำประกันมานะคะ
<laughs>
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามดูคลิปนี้จนจบนะครับ ผมหวังว่าผู้ที่ศรัทธาองค์พระแม่ทุกท่าน จะได้รับพลังแห่งจักรวาล ที่พระแม่ได้ประสิทธิประทานพรให้สำเร็จสมหวังดังปรารถนาทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ